ทดสอบ Apple ProRes สี่ เค เอส ห้า Mark ทู เอ็กซ์ กับซันก๋วยเตี๋ยวเรือ Auto Focus เลนส์ ยี่สิบสี่ มม อย่างเผ็ด นี่พิเศษหรือธรรมดาลูก
พิเศษ
ธรรมดาค่ะ
พิเศษ พิเศษนี่คือเผ็ดเป็นพิเศษหรือว่า
เอ๊ะเอ๊ะหนูเขียนพิเศษไปอ่าหนูเขียนพิเศษไปก็พิเศษ
นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ Apple ProRes นี่ไฟล์จะใหญ่มากนะ Record ผ่านตัว USB C เข้า SSD ผมลองใช้ SSD ของตัว Ronin โฟร์ ดี มาใช้หนึ่งเทราไบต์มันจะได้ Record ที่อย่างนี้จะได้ประมาณหนึ่งเทราไบต์ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะไฟล์ผมก็แค่สองนาทีพอ สี่ เค นะครับ สี่สองสอง ห้าสิบ พี สี่สองสอง ห้าสิบ พี กับซันก็จะมีตัวตุ๊กแกเยอะๆหน่อยนะเพิ่งกลับมาเมื่อวานอร่อยนะลูก นี่